AKABEKO Leather Craft สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำการเย็บในเบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใช้ก็มีด้าย เข็ม คัตเตอร์ ขี้ผึ้ง ตัวออกลม กาวขาว กรรไกรตัดปลายด้าย ไฟแช็ก แล้วก็ตัวโพนี่จับหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเราจะวัดความยาวของด้ายที่เราจะใช้ก่อนนะครับ เราจะเย็บตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับ เราก็ต้องวัดว่าด้ายเราต้องตัดออกมายาวเท่าไหร่นะครับ เราก็วัดเริ่มจาก ตรงจุดเริ่มต้นของมันนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ อันนี้คือระยะที่1นะครับ สูตรของการวัดด้ายเนี่ยคือคูณ4บวก2นะครับ หมายความว่าคูณ4ของ เท่านี้นะครับ แล้วก็บวก2 2ในที่นี้หมายความว่า2เข็มนะครับ ความยาวประมาณ2เข็มแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้คัตเตอร์นะครับ ขูดปลายด้ายของทั้งสองฝั่งออกนะครับ เพื่อที่ว่า ด้ายมันจะได้บางลงเวลาเราเย็บเนี่ยมันจะได้ผ่านรูได้ง่ายขึ้นนะครับ ค่อยๆขูดออกทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากที่เราขูดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้ตัวขี้ผึ้งนะครับ เอาด้ายรูดกับขี้ผึ้งเอานะครับ ตัดปลายด้ายสักเล็กน้อยนะครับ ให้มันเป็นเฉียงๆหน่อย เวลาที่เอาสอดเข้าเข็มมันจะได้สอดได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นการใส่ด้ายเข้ากับเข็มนะครับ อย่างแรกให้เราวัดระยะด้ายกับเข็มให้มันเท่าๆกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เรา เอาปลายเข็มเนี่ยแทงเข้าไปในตรงกลางของด้ายนะครับ สักประมาณ 3-4 ครั้ง หรือว่าถ้าใครอยากได้มากกว่านั้นก็ได้นะครับ มันก็จะได้หลุดยากขึ้นนะครับ นี่นะครับ เสร็จปั๊บให้เราเอาปลายด้ายเนี่ยแทงเข้าไปในรูของเข็ม ครับ แล้วเราก็ดึง ให้ไอตัวที่เราแทงทีแรกเนี่ยให้มันมาถึงปลายตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ดึง ลูดมันลงมา เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราเตรียมด้ายกับเข็มเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มเย็บกันแล้วนะครับ หน้างานของเราควรจะอยู่ฝั่งขวาเสมอนะครับ หน้างานในที่นี้หมายถึงว่า ด้านที่เราตอกนะครับ หรือว่าด้านที่เราต้องการเอาไว้โชว์นะครับ ควรจะอยู่ฝั่งขวาเสมอนะครับ เริ่มแรกให้เราเอาเข็มนะครับ แทงเข้าไปในรูที่1ก่อนนะครับ จากนั้นดึงให้ซ้ายขวาเท่ากันนะครับลองเช็คดูว่า ซ้ายกับขวาเท่ากันหรือเปล่าพยายามให้มันอยู่ตรงกลางเข้าไว้นะครับ เริ่มแรกให้เราเข็มทางขวานะครับแทงเข้าไปก่อน เป็นการขยายรูนะครับ เพราะว่าปกติแล้วฝั่งขวาเราเป็นด้านที่เราตอกใช่ไหมครับรูจะใหญ่กว่าด้านซ้ายรูจะเล็กกว่า เราต้องขยายไปก่อนทีนึง เพื่อที่เข็มทางซ้ายเนี่ยจะได้แทงมาง่ายขึ้นนะครับ หลังจากแทงเข็มทางซ้ายแล้ว ให้เราเอาเข็มทางขวานะครับไว้ข้างใต้นะครับ แล้วดึงนะครับ ล้างเข็มล้างด้ายไปข้างหลังนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเข็มทางขวาแทงกลับเข้าไป มันจะได้ไม่ไปกินด้ายครับถ้ามันไปกินด้ายเนี่ยมันจะทำให้ด้ายขาดได้นะครับ เราจะเช็คได้ด้วยการขยับด้ายทางซ้ายนะครับว่ามันสามารถขยับได้หรือเปล่าถ้ามันขยับได้คล่องๆเนี่ยแสดงว่ามันไม่กินกันก็ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงเลยครับ ดึงแล้วเราเช็คก่อนทีนึงนะครับ ว่ามัน ซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า โอเคเท่ากันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการ ม้วนเป็น2ทบนะครับ ให้เราเข็มทางขวา แทงกลับเข้าไปในรูแรกนะครับ แล้วดึงนะครับ ตอนนี้ปล่อยเข็มทางซ้ายไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเอาเข็มทางขวานะครับ แทงย้อนกลับเข้ามาทางข้างใต้นะครับ มันจะได้ไม่ไปกินกันนะครับ แล้วดึงนะครับ ตอนนี้ไอ้ปมไอ้ตะเข็บแรกของเรานี่กลายเป็น2ทบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มเย็บแล้วนะครับ ให้ใช้ทางขวานะครับไว้ข้างใต้นะครับ ล้างมาข้างหลังนิดนึงนะครับ แทงกลับเข้าไป เช็คก่อนทีหนึ่ง แล้วดึงนะครับ เวลาดึงให้เราดึงตรงๆนะครับ พยายามดึงเป็น ตรงๆกับรูนะครับถ้าเราดึงเฉียงๆเนี่ย มันจะทำให้ตัวด้ายเนี่ยไปขูดกับขอบหนัง แล้วด้ายเนี่ยมันจะหมุนมันจะเป็นเกลียวครับ ถ้าด้ายมันบิดเป็นเกลียวมากๆมันจะทำให้เย็บออกมาแล้วดูไม่สวยนะครับ เพราะว่า ด้ายที่บิดเป็นเกลียวเนี่ยมันจะดูแน่นกว่าด้ายที่มันปกตินะครับมันก็จะเป็นแน่นๆบ้างแล้วก็คล้ายๆบ้างเนี่ยครับมันจะเย็บออกมาแล้วเวลาเราดูมันก็จะ ขนาดมันจะไม่เท่ากันนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการจบการเย็บและการเก็บปลายด้ายนะครับ หลังจากที่เราเย็บมาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับให้เราเหลือไว้ประมาณ3รูสุดท้ายนะครับ ผมจะนับรูสุดท้ายนี่ว่าเป็นรูที่1นะครับแล้วขึ้นไปเป็นรูที่2รูที่3อย่างนี้นะครับ เริ่มแรกให้เราใช้เข็มจากทางด้านขวานะครับ แทงเข้าไปในรูที่3นะครับ แล้วดึงครับ แล้วแทงกลับมาในรูที่2นะครับ แทงไขว้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงรูสุดท้ายนะครับเผื่อว่าใครบางคน จะเหลือมากกว่า3รูนะครับ นี่นะครับแล้วแทงกลับไปในรูที่2ครับ ตอนแทงกลับเนี่ยพยายามเชิดขึ้นนะครับพยายามอย่าให้ไปโดนด้ายที่มันอยู่ก่อนแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าใครจะมัดเป็น2ทบในตะเข็บสุดท้ายก็ให้แทงกลับไปในรูที่1นะครับแต่ถ้าใครจะไม่มัดเนี่ยก็ให้แทงกลับไปในรูที่3นะครับ นี่นะครับ พอแทงเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดูนะครับเหลือตะเข็บสุดท้ายไว้ของทางฝั่งซ้ายนะครับ ให้เหลือตะเข็บสุดท้ายไว้ หลังจากนี้ให้เราเอา ตัวทางซ้ายที่เราปล่อยไว้ทีแรกขึ้นมานะครับ และทิ้งตัวทางขวาไปก่อน นะครับ ใช้ตัวทางซ้ายนะครับ แทงย้อนกลับเข้าไปในรูที่3นะครับ ทำให้มันเป็นกลมๆอย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะมัดปมนะครับหลังจากนั้นให้เอา ที่เราทิ้งไปเมื่อกี้นะครับหยอดเข้าไปในรูครับ นี่ครับหลังจากที่เราหยอดลงไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งดึงนะครับให้เราใช้กาวขาวนะครับ แต้มลงไปบริเวณที่เราจะต้องการมัดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเลยก็ดึงครับ ให้รีบเช็ดกาวออกนะครับไม่งั้น เดี๋ยวจะเช็ดยากนะครับถ้ามันติดแน่นกว่านี้ หลังจากนั้นให้เราใช้ตัวอนะครับตัวอกลมนะครับ แทง จากด้านขวานะครับ จากรูที่3ของด้านขวานะครับ ไปรูที่4ของด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แทงตะแคงไปนะครับ รูที่3นะครับไปหารูที่4นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บให้เราเอาเข็มด้านขวานะครับแทงตามรูตะกี้นะครับที่เราทำไว้นะครับ เหมือนกันครับอย่าเพิ่ง ดึงจนสุดนะครับ เอากาวทาก่อนนะครับ แล้วก็ดึงครับ เหมือนกันครับเราเช็ดกาวออกก่อนนะครับ พยายามตัด ให้สั้นที่สุดนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอาไฟแช็กนะครับมาลนตรงปลายด้ายที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ ค่อยๆลนทีละนิดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเผาตัวด้ายออกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวด้ายมันจะขาดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ค้อนทุบเพื่อคลายด้ายสักนิดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องคลายเพราะว่าตอนที่เราเย็บเนี่ยบางทีเราดึงแน่นเกินไปนะครับ และค้อนที่ใช้ทุบนะครับ ต้องลบเหลี่ยมลบคมมันสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเวลาเราทุบไปทำให้หนังเป็นรอยได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในการเย็บเบื้องต้น